สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับสู่ช่อง Ivy Romance Angel นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูดวงพลังงานนะคะ คนที่เกิดวันพุธนะคะ เป็นพลังงาน Random เนาะสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ของคุณและคนที่คุณนึกถึงอยู่ในเวลานี้นะคะ หลังจากที่คุณดูไพ่นี้นะคะ หนึ่งเดือนต่อจากนี้ไปนะคะ ความรักความสัมพันธ์ของคนที่คุณนึกถึงอยู่ในเวลานี้นะคะ จะเป็นเช่นไรนะคะ ตอนนี้นะคะกำลังมองว่าฝ่ายคุณและคนที่คุณนึกถึงอยู่ในเวลานี้นะคะ ก่อนหน้านี้นะคะ คุณและเขาได้เจอกันแล้ว ได้เจอกันที่งานสังคม งานแต่งงานหรือว่างานเลี้ยง คุณได้เจอกันนะคะ ก่อนหน้านี้เมื่อประมาณสี่เดือนที่แล้ว คุณและเขาได้เจอกันแล้ว ส่วนณตอนนี้นะคะ กำลังมองว่าฝ่ายคุณผู้หญิงนะคะกำลังเฝ้ารอคอยคุณผู้ชายอยู่นะคะ แล้วก็ ความรักความสัมพันธ์ของคุณและคนที่คุณนึกถึงอยู่ในเวลานี้นะคะ ไอวี่มองว่ามันเป็นรักสามเศร้าค่ะ ไม่แน่ใจนะคะว่าฝ่ายคุณเองมีเจ้าของอยู่แล้ว แล้วไปปิ๊งปังกับฝ่ายตรงข้ามนะคะ หรือไม่ฝ่ายตรงข้ามของคุณอาจจะมีเจ้าของอยู่แล้ว หรือมีคนของใจอยู่แล้ว หรือมีสถานะที่ยังไม่ชัดเจนก็เลย ยังไม่ได้ แยกทางกันอะไรประมาณนี้ กำลังมองว่าตอนนี้นะคะ ฝ่ายผู้ชายนะคะ เขาอยากที่จะ ตัดความสัมพันธ์กับ ความรักเก่าของเขาอยู่นะคะ เขาอยากที่จะทิ้งความสัมพันธ์นั้นลงไปนะคะ แล้วจะมาเริ่มใหม่ อยากจะเริ่มใหม่กับ คุณหรือคนคนหนึ่งนะคะ อยากจะเริ่มใหม่โดยก่อนหน้านี้เขาได้มีการใส่หน้ากากเข้าหา คุณคุณและเขาได้มีการใส่หน้ากากเข้าหากันนะคะณตอนนี้ยังใส่หน้ากากเข้าหากัน คือยังไม่ได้บอกความจริงในใจว่า เฮ้ย เราคบกันไหม เราเป็นอะไรกัน บางคนอาจจะมี รักที่ซ่อนอยู่ อาจจะเป็นรักสามเศร้าที่ซ่อนอยู่ ก็คือแบบต่างคนต่างเจอกัน แต่ไม่ได้บอกว่า เฮ้ย ฉันมีแฟนแล้ว ฉันมีสามีแล้ว หรือว่าอีกฝ่ายหนึ่งฉันก็บอกว่า ฉันยังไม่ได้มี เอ่อ ฉัน ฉันยังไม่ได้เลิกกับ สามีของฉันเลย อีกฝ่ายหนึ่งฉันก็ยังไม่ได้เลิกกับภรรยาของฉัน อะไรประมาณเนี้ย คือมันอาจจะเป็นรักที่ปิ๊งปังพอดีไปในงานเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ได้เจอกันก็เป็นได้นะคะ ผู้ที่เกิดวันพุธนะคะ ผู้หญิงคนนี้นะคะ เป็นคนที่สวยนะคะ มีเสน่ห์มากๆนะคะ จนทำให้ฝ่ายตรงข้ามคือฝ่ายผู้ชายคนนี้นะคะกำลังรอคอยแล้วก็มองแอบส่องแอบมองอยู่ตลอดเวลานะคะ ถามว่าผู้หญิงคนนี้ยังจะชัดเจนกับผู้ชายคนนี้ไหมคะ ผู้หญิงคนนี้ยังไม่ได้มอบถ้วยนะคะ ไพ่ยังกลับหัวอยู่นะ เขายังไม่ได้ชัดเจนกับผู้ชายคนนี้เลยนะคะ เขาแค่ดูดูกันไปก่อนนะคะ เหมือนกับเจอกันแล้วก็ดูดูกันไปก่อนเนาะ ยังไม่ได้แบบชัดเจนมากๆนะ กำลังมองว่าคนผู้ชายคนนี้นะคะจะเป็นนักธุรกิจนะคะ นักการเมืองการปกครองก็ได้นะคะ ทำงานเกี่ยวกับด้านการเงินอสังหาริมทรัพย์ได้หมดเลยนะคะผู้ชายคนนี้นะคะจะเป็นเสี่ยหรือว่าจะเป็นป๋าก็ได้นะคะ เขาอยากจะตัดความสัมพันธ์กับแฟนเก่าของเขาด้วยนะคะหรือว่าคนรักเก่าของเขานะคะผู้ชายคนนี้จริงๆอยากจะตัดจริงๆเพราะว่า ไพ่ หนึ่งดาบเกิดขึ้น ตัดจนขาดเลยอ่ะอืม แล้วไงต่อคะ เนี่ยค่ะ หลังจากที่เขาได้ตัดความสัมพันธ์ นะคะ เขาจะเข้ามาหาคุณนะคะคนคนนี้จะเข้ามาหาคุณ เข้ามา บางคนนะอาจจะยื่นเงินให้เสนอเงินเสนองานให้คุณ ให้ให้คุณนะคะ หรือไม่ตัวคุณเองก็จะเสนอเงินเสนองานให้เขา ทำให้ความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะมัน ก็จะดีขึ้นนะคะเหมือนกับ ฝ่ายคุณผู้หญิงก็ยังไม่ยังไม่แน่ใจนะคะแต่ดูเหมือนกับว่าคุณผู้ชายคนนี้เขาชอบคุณผู้หญิงมากๆอืม การดูดวงของไอวี่ก็เหมือนเดิมนะคะเป็นการดูดวงให้คนหมู่หมู่มากนะคะไม่ได้ดูให้คุณแค่คนคนเดียวนะคะ ก็ความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะถ้าเกิดมีตรงนะคะก็ให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นค่าครูและเป็นกำลังใจให้วี่นะ แล้ว เจอกันใหม่นะคะในคลิปวิดีโอถัดไปค่ะขอบคุณค่ะสำหรับการรับชมค่ะบ๊ายบายขอให้คุณโชคดีมีความสุขในความรักครั้งนี้ค่ะ